ได้นะฮะช่วงนี้
เอ๊ะเฮ้เฮ้โอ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 ้โห
อันนี้น้องกันนะฮะ
น้องกัน
จากสุราษฎร์ธานี
น้องกันยังโสดนะฮะแต่ว่า
ครับผม
ไม่ชอบผู้ชายนะฮะชอบตีฉิงนะคะคนนั้นนะฮะ
นี่ อันนี้เขาดนตรีไทยนะฮะ
น้องแป้งน้องแป้งมาน้องเล็กของเรา
ครับผม อันนี้ก็ยังโสดอยู่เหมือนกันนะฮะ
โสดทุกคนน่ะ
โสดทุกคน
โอ้โห
ทีมงานไม่ต้องเช็ดมอนิเตอร์นะฮะตรงนี้
อ้าวอะไรล่ะ
ต่อเลย
น้องดิวน้ำมันพายไปค่ะลูก
เยอะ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 
โอ้โห โอ้ ท่านี้ท่าอะไรเนี่ย
อันนี้ท่ากระเดาพื้น ข้างนี้บ้าง
อะไรคะ เอาเลยค่ะน้องจูนมาค่ะน้องจูน ช่วงนี้เขาฮิตทรงผมทรงขี้หมาแห้ง
โอ้โห
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจับไม่ค่อยโดนนะเมื่อกี้
โอ้ย ไอจูนไอจูนมันเต้นโหดเหมือนโกรธผัวยังไงก็ไม่รู้นะวันๆเนี่ย
นี่ พี่ยังโสดอยู่ไม่ได้โกรธใครมาแล้วเนี่ยยังโสดอยู่ฮะ
อ๋อโสดอยู่โสดอยู่ น้องฝนมาวันนี้ทำทรงผมทรงอะไรมาวันนี้ โอ้โห ทรงพุดเดิ้ล แดนเซอร์ยังไหวทุกคน
นี่ ยังไหวฮะ
มีอยู่คนนึงไม่รู้ไหวหรือเปล่าเพราะว่าจากสุราษฎร์จนถึงอยุธยาเล่นแต่เกมอย่างเดียว
ใครฮะ ใครครับ
เล่นเกมไม่ว่า
ใคร
มึงมาขโมยตังค์บ้านกูทำไมอะ
อันนั้นในเกมหรือเปล่า
ขอโทษค่ะหลายคนอาจจะไม่เข้าใจนะคะขอโทษทีค่ะ
และชนะนะฮะ
ลูกโดยมา
โอ้ เอฟ ซี น้องดุยมีด้วยวันนี้ เฮ้ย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 หนุ่มๆอย่าบันทึกเอาไว้นะฮะ
เอาเอาเต็มที่เลยไม่ต้องหยุด
ทำไมไม่เด้าไปสักสองชั่วโมงล่ะดุย
แรงเยอะจริงๆแดนเซอร์ของเราแรงเยอะจริงๆเนี่ยแบงค์เนี่ยก็ส่งให้พวกเราเต้นมาทุกคืนเลย
สองชั่วโมงเลย อ่ะฮะ เจเท
ไหนมึงลองเต้นเองที่ดนตรีมา
อันนั้นโชว์พุงเหรอโชว์พุง
โชว์วันแพ็ค
ขอดูพี่ๆเสื้อแดงฝั่งนู้นหน่อยดนตรีมา อ้าว
โอ้โห
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คนนั่งกันเลยอ่ะ
ยืนกันอยู่สี่คนพอบอกว่าเสื้อแดงเต้น
ยังไง ไม่ได้
คนไหนลุกขึ้นเต้นขอให้ได้ผัวคืนนี้ดนตรีมา โอ้โห
โอ้โห อันนี้อยากได้ผัวแสดงว่ายังโสดอยู่
นี่ไงนี่ไงนี่ไงโต๊ะนู้นผู้ชายโต๊ะนี้ผู้หญิงก็เอากันเลยสิคะพี่
อยากดูข้างหน้าเต้นบ้างฮะ
ข้างหน้าเฮ้ยได้นะได้นะ
ดนตรีมาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมฮะ
ถ้าทั้งหมดนี้ไม่เต้น
อะยังไง
ไม่ต้องร้องเพลงต่อไปแม่งแล้ววันนี้
เอ้ย
พร้อมกันนับหนึ่งถึงสาม one two three มา
ดนตรีมา ยังยังยัง
ยังไม่เต้น
ไม่ได้ไม่ได้
ต้องทำยังไง
เด็กเป็นอย่างนี้เราจะไม่ร้องเพลงนะ
แล้วต้องทำยังไง
ดนตรีมาใหม่สิ
เดี๋ยวเดี๋ยวชอบชอบเวลาเขาเต้นกัน เขาเต้นอะไรกัน
เหมือนวันนี้เรามาสัมภาษณ์ทีมข่าวกันนะเนาะยกกล้องกันแบบแหม
อยู่กันแบบ
ก็ไม่ได้
โยนแบบอบอุ่นวันนี้
เอาไปลง TikTok ช่วงนี้นะช่วงนี้
ครับผม
ครับ
TikTok ฮอตมาก
อ่ะ
อ่าฮะ
นะคะโอเคช่วงนี้ฟังเพลงจากห้าสาวบัตเตอร์ไฟโดยเจนนี่สักหนึ่งผลงานเพลงแล้ว
โอ้ย
ครับผม
กันนะคะ ร้องได้ไม่ต้องช่วยเดี๋ยวร้องเองนะ